นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆ ช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือ shipper ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮม shipper นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบ Super Thanks นะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มี dollar sign นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อ donate นะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการ donate นะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิป นอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด ไลน์ Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATH Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเรา และผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับ Shipper นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่มีไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละสามสิบห้าบาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี สองพันยี่สิบสาม ปีนี้ และก้าวต่อๆไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATH Channel นะครับผมกับพบกันอีกครั้งกับการ recap นะครับวันนี้เราจะมา recap กันนะครับผมรักไม่รู้ภาษา อี พี ที่สามนะครับผมโอ้โหเนื้อเรื่องกำลังสนุกน่ารักเลยนะครับผมชอบมากๆเป็นซีรีส์ที่ดูแล้วแบบว่าชอบมากมากพูดเลยอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมไม่เป็นการเสียเวลาแต่ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณก่อนนะครับผมทางวันนะครับผมที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับถ้าใครอยากดูแบบเต็มๆย้อนหลังนะครับผมสามารถไปติดตามได้ทาง True ไอ ดี นะครับทุกคืนวันเสาร์นะครับผมก็ไปติดตามดูกันได้นะครับย้อนหลังประมาณสักห้าทุ่มเที่ยงคืนไปตามดูกันได้นะครับในช่องใน True ไอ ดี นะครับผมใครมี True ที วี ก็ติดตามได้หรือใครมี True ไอ ดี ในมือถือก็ไปติดตามกันได้ ก็จะมี Exclusive รักไม่รู้ภาษาให้เราได้รับชมกันนะครับอ่ะฝากด้วยละกันกับซีรีส์เรื่องนี้นะครับ เดี๋ยวมาต่อกัน อี พี ที่สามดีกว่า อี พี ที่แล้วเนี่ยตอนจบจากการที่เหมือนแทมมี่เข้ามาที่ร้านเนาะอ่ะเราก็จะเริ่มต้นในการที่แทมมี่เข้ามาที่ร้านเลยนะครับผมก็ทำให้ภูมิใจโหแบบทำตัวไม่ถูกเลยเจอพี่แทมมี่นะครับโหตื่นเต้นได้หมดเลยนะครับผมแล้วก็เหมือนกับเราจะมีฉากที่จะเห็นว่าแทมมี่มีการสบตากับหยางด้วยนะครับทำให้เรารู้ทันทีว่าสองคนเนี่ยต้องรู้จักกันมาก่อนแน่นอนเหมือนที่เราตั้งทฤษฎีไว้ตั้งแต่แรกว่าสองคนนี้ต้องเคยเป็นอะไรกันมาก่อน ซึ่งภูมิใจเนี่ยก็จะหลบไปอยู่หลังร้านนะครับผมรู้สึกว่าโหโลกมากโหรู้สึกตัวเองไม่หล่อทำไงดีนะตัวเองแบบรู้สึกไม่พร้อมเลย แต่ก็จะเจอนะครับผมพี่หยางเนี่ยเข้ามาปลอบใจว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วเนี่ยเป็นตัวเองให้ดีที่สุดก็พอแล้ว ไม่จำเป็นต้องมานั่งหล่อนู่นหล่อนี่หล่อไม่ต้องฝืนทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบมันไม่โอเคถูกไหมแล้วก็อีกอย่างเนี่ยคนอย่างมึงเนี่ยใครเขาจะไม่ชอบเฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยบ้าบออันนี้คือแบบนี่คือบอกชอบทางอ้อมนะในฐานะคนดูเรารู้นะว่านี่คือการบอกชอบเออแบบตอนดูนี่คือแบบพี่หยางที่บอกชอบปะเนี่ยเอาเราดีเดย์ใช่หรือเปล่า ซึ่งระหว่างนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นตัวเล็กนะครับผมแอบส่งข้อความให้ไปให้ตัวใหญ่นะครับว่าเฮ้ยเฮ้ยแทมมี่มาที่ร้านเลยแบบนี้มีการส่งซิกกันเลยเรียบร้อย ซึ่งภูมิใจเนี่ยก็จะไปบอกแบบไปแนะนำตัวองค์ตัวเองนะครับว่าเออเราเป็นใครยังไงพี่จำได้ไหมพี่แทมมี่รู้จักผมไหมผมที่ฟังพี่แทมมี่อยู่ทุกวันไงที่เคยพิมพ์แชทด้วยกันนะแล้วก็เล่าเรื่องราวในอดีตเมื่อสามปีก่อนที่ได้เจอกันนะครับผมซึ่งตัวแทมมี่เองก็จะเออจะจำขึ้นมาได้ว่าอ๋อคือคนนั้นนั่นเองเนี่ยแต่ตอนกลับมาไม่มี contact ก็เลยติดต่อไม่ได้แบบนี้ก็เลยแบบว่าอยากจะมีการเลี้ยงขอบคุณแต่ไม่ได้เจอกันแต่ตอนเนี้ยก็คือเจอภูมิใจแล้วก็รู้สึกดีใจอะไรอย่างเงี้ยตัวแค่นี้ภูมิใจก็รู้สึกโอ้โหฉันลอยแล้วพี่แทมมี่คนที่ฉันปลื้มที่สุดมาชมฉันแบบนี้มันก็คือตัวลอยนะครับผมแต่ระหว่างคุยนะครับผมเราก็จะเห็นว่ามันจะมีความเหมือนกับแบบเอ่อความคุกรุ่นของคนบางคนอยู่มีสายตาที่แอบมองอยู่นี่คือตาของคุณหยางนั่นเองครับจะมีการแบบว่าลอดช่อง เชลฟ์นะครับผมขึ้นมาดูว่าเอ๊ะเขาคุยอะไรกันอะไรแบบนี้มาแอบฟังนะครับผมแล้วก็จะมีการย้อนกลับมาในเรื่องให้เห็นว่าจริง ๆ แล้วก่อนหน้าเนี่ยเขามีการปะทะกับตาตัวของแทมมี่มาแล้วรอบหนึ่งนะฮะตัวอย่างเนี่ยเป็นการคุยภาษาจีนใส่กัน แล้วก็เป็นการคุยเหมือนกับว่าทำให้เรารู้ว่าสองคนเนี่ยเป็นแฟนเก่ากันมาแน่นอนนะครับเพราะว่าเขาคุยกันเหมือนกับว่าไม่ต้องไม่ไม่ต้องบอกคนอื่นนะว่าเรารู้จักกันอะไรคือด้วยหน้าตาความสัมพันธ์เนี่ยเราดูออกเลยว่าเป็นแฟนเก่ากันแน่นอนมันดูมีความแบบลับลมคมในกันอยู่สองคนนะนะฮะพอแทมมี่กลับไปเนี่ยตาภูมิใจก็โอ้โหพร่ำเพลอไม่หยุดนะครับผมแล้วพี่แทมมี่ก็มีการทักมาหาภูมิใจด้วยว่าแบบว่าเออแบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวอย่างเองเนี่ยก็จะแบบไม่โอเคกับแทมมี่อยู่แล้วเพราะเขาไม่ชอบแทมมี่อยู่แล้วใช่ไหมก็พอเขารู้ไส้รู้พุงแทมมี่อย่างเต็มที่เขาเขาไปแบบว่ามีมีไปสืบหารูปต่างๆในแทมมี่ใน ไอ จี ก็จะพบว่าแทมมี่จริงกับคบซ้อนหลายคนนะครับสับรางกันมั่วตัวหมดเลยคบกันหลายคน ซึ่งไม่ใช่แค่อย่างที่สังเกตเรื่องนี้ พอใจกับแท็กก็สังเกตเรื่องนี้เหมือนกันว่าเฮ้ยไม่ได้การแล้วแทมมี่จะมาหลอกน้องชายเราแน่นอนคือไม่โอเค พี่ชายนี่ก็ห่วงน้องชายสุดเหมือนกันคนนี้ ก็คือแบบคนนึงก็ห่วงแฟนนะคนนึงก็ห่วงน้องอุ๊ย ห่วงแฟนไม่ใช่ไม่ใช่ยังไม่เป็นแฟนกันเออคนนึงเขาก็ห่วงของเขาแหละห่วงห่วง partner อีกคนนึงเขาก็ห่วงน้องชายเออซึ่งในบรรดาคนที่แทมมี่คุยเนี่ยก็จะมีคุณผู้กำกับด้วยครับพดุงสมาจารย์ แอบเห็นแบบๆนิดนึงในหนึ่งรูปเอออ่ะทีนี้ส่วนภูมิใจเนี่ยก็จะเหมือนกับว่าก็จะดีใจแบบเอ้ยแบบแทมมี่อ่ะแบบว่ามาคุยกับเรานู่นนี่นั่นแหละใช่ป่ะแล้วก็จะมีการมาอวดพี่หยางตลอดเวลาพี่หยางแบบแทมมี่เขามาคุยมาตอบนู่นนี่นั่นด้วยก็เอาคำตอบหรือเอาคำพูดของแบบแทมมี่มาอวดอะไรเงี้ยทำให้ดีแล้วก็แบบทำหน้าตาดีใจอะไรเงี้ยซึ่งแบบเธอ ออฟโรดอ่ะ น่ารัก อืมน่ารัก แล้วพอเป็นแบบพอเป็นภูมิใจก็คือน่ารัก น่ารักอะเวลามาอวดคือแบบโอ้ทำตัวตุ๊กตุ๊กตุ๊กทำตัวดุกดิกอะน่ารักมากเลยอะคือแบบดีดามากอะออฟโรดคือแบบน่ารักส่วนคนพี่พอใจเนี่ยก็ห่วงน้องมากก็มาเฝ้าดูแบบ ภูมิใจที่ร้านเลยนะครับผมนั่งเฝ้าดูแต่ก็เออจะเจอแฟนตัวเล็กก่อนนะครับผมซึ่งตัวเล็กเขาก็มาขอเคลมนิดนึงว่าเออเนี่ยจริงๆที่พี่มาตอนนี้นี่พี่มาดูแลผมด้วยใช่ไหมล่ะมาห่วงผมด้วยหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยหรือมาเฝ้าผมด้วยหรือเปล่าก็เลยมีเออแบบมีความจะเกือบจูบแล้วเกือบจูบแล้วไม่ได้จูบก่อนพี่ไล่ให้ทำงานก่อนนะครับผมเอออดอดอ่าซึ่งระหว่างที่พี่หยางในกำลังประชุมร้านอยู่เนี่ยก็จะเห็นว่าตัวของคนที่ไม่สนใจการประชุมเลยนั่นก็คือภูมิใจนะครับผมสนใจแต่เรื่องที่อยู่ตรงหน้านะครับผมซึ่งการประชุมเนี่ยเขาต้องการจะทำให้ยอดขายเป็นวันละ หนึ่งหมื่น บาทให้ได้จะทางออนไลน์ทางออฟไลน์นะครับผมให้ถึง หนึ่งหมื่น บาทเพื่อจะทำให้เขามีรายได้ต่อเดือน สามแสน บาทนะครับผมก็เลยตั้งเป้าไว้แบบนั้นแต่ระหว่างประชุมเนี่ยก็จะเห็นว่าภูมิใจไม่สนใจเลยก็เลยโดนอย่างดุให้แบบว่าไปร่วมมือกับไปทำเออไปทำเรื่องออนไลน์กับแท็กละกันในการกระตุ้นยอดคงยอดขายในตรงนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็มีการขู่ว่าถ้าเหม่อบ่อยๆจะไม่สอนภาษาจีนให้ด้วยแล้วนะและความไม่รู้ภาษานี้เองนะครับผมก็ต้องทำให้ภูมิใจเนี่ยคอยไปหาพี่หยางตลอดเวลาว่าเนี่ยเนี่ยพี่แทมมี่คุยอะไรมาพี่แทมมี่ทำอะไรมาพี่แทมมี่คุยอะไรมาคือไปรบไปรบกวนพี่หยางอ่ะจนพี่แบบพี่หยางพี่หยางช่วยแปลนี้ให้หน่อยคือแบบเธอฉันทำเสียงน่ารักแบบออฟโรดไม่ได้อ่ะโคตรน่ารักเลยอ่ะแล้วคือแบบแต่สุดท้ายพี่หยางไม่โดนตกว่ะแต่พี่หยางเดือดกูบอกแล้วใช่ไหมว่าถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องมารบกวนอะไรอย่างเงี้ยเออก็คือเดือดขึ้นมานะครับผมก็แต่อีกคนนึงเขาแบบสวนกลับมาทีเดียวก็มันจำเป็นนี่นะตายฉันแพ้ ก็แบบก็มันจำเป็นทุกวันนี่นะพี่หยาง น่ารักพูดเลยน่ารักอืมเป็นเป็นพี่หยางฉันก็ยอมแปลให้อ่ะฉันยอมฉันยอมช่วยพูดเลยอ่ะคือเวลายิ้มก็ต้องยอมเพราะว่าเขาเอาเรื่องอย่างจริงเขาน่ารักจริงพูดเลยซึ่ง แทมมี่ก็มาร้านอีกรอบหนึ่งใช่ไหมพอร้านมาร้านปุ๊บเนี่ยแท็กเห็นปุ๊บแท็กก็รีบไลน์บอกนะครับผมพี่พอใจเลยพี่พอใจก็รีบด่วนเลยนั่งมอเตอร์ไซค์วินมาเลยมาถึงร้านนะครับผมแล้วก็มาเจอน้องตัวเองกำลังคลั่งไคล้คลั่งรักพี่แทมมี่อยู่นะครับผมก็เลยรู้สึกว่าไม่พอใจพี่มาก็ไม่สนใจพี่ด้วยนะให้พี่ไปหยิบของเองเออพี่อ้างอยากได้ยากำจัดปลวกสุดท้ายคนที่หยิบให้คือแท็กนะครับผมก็หยิบยามาให้อะไรเงี้ยอืมส่วนคุณแทมมี่เนี่ยก็อวยภูมิใจไม่หยุดโอ้โหภูมิใจเก่งอย่างงั้นภูมิใจเก่งอย่างนี้อ้อยไม่หยุดอ้อยไม่พอจนแบบพี่ชายทนไม่ได้แล้วแอบเห็นว่ามีมือถือสายซ้อนเข้ามาเหมือนสบรางกันไม่ทันพี่ชายก็จะบุกเข้าไปเลยแต่สุดท้ายเนี่ยหยางบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปจัดการเองอืมพี่พอใจก็รู้สึกแปลกๆเอ๊ะหยางจะคิดอะไรปะเนี่ย อยากบอกเปล่าไม่ใช่อะไรแค่ห่วงว่าภูมิใจจะไม่ทำงานที่ร้านเอออ่ะก็มีข้ออ้างกันไปนะครับผมสุดท้ายก็เข้าชาร์จแบบตอนดูก็จ้าเสียงดังจ้าแค่ห่วงจ้า ซึ่งพอหยางเข้าไปบวชเนี่ยก็เลยมีการปะทะคารมกันนิดนึงนะครับผมเป็นภาษาจีนนะครับผมระหว่างหยางกับแทมมี่ถือว่าเป็นคู่มวยถูกคู่มากคือปะทะกันไปปะทะกันมานะครับผมก็มีคนหนึ่งก็ด่าว่าอีกคนหนึ่งเป็นอย่างนี้อีกคนหนึ่งก็ด่าว่าคนเป็นอย่างนี้นะครับผมถือว่ามวยถูกคู่แต่สุดท้ายหยางแพ้ เพราะอย่างอย่างเจอไม้ตายของแทมมี่เข้าไปในการด่าว่าอู่ชื่อแปลว่าหน้าด้านนะครับผมพอแบบโอ้โหพอบอกว่าหน้าด้านปุ๊บเนี่ยก็เลยแบบ อีกคนโดนด่าหน้าชาไปเลยแล้วถ้าไปหลอกภูมิใจอีกว่าอู้ชื่อเนี่ยแปลว่ารอบคอบให้เรียกพี่เขาว่ารอบคอบอ่ะเอาเข้าไปอีกภูมิใจก็รอบคอบรอบคอบรอบคอบก็คือหน้าด้านหน้าด้านหน้าด้าน <laughs> ซึ่งก็เลยแพ้นะครับผมแพ้น็อกไปนะครับผมระหว่างพี่หยางของเราแล้วแทมมี่ก็มีไปซบไหล่ เออซบไหล่ภูมิใจอีกภูมิใจก็แบบโอ้ยแบบตัวบิดไม่ไหวแล้วอ่อนละทวยหมดแล้วคือตาภูมิใจก็เลยมีความหวังอะเนาะแบบตอนนี้อะไรอะไรก็ดูสวยงามไปหมดแทมมี่ทำอะไรก็ดีไปหมดนะครับผมจนแบบว่าขนาดเนี่ยหยางเนี่ยเอารูปอะที่เห็นแทมมี่อะคบซ้อนเนี่ยที่ใน ไอ จี อะมาให้เตือนแล้วนะภูมิใจก็ยังแบบมองโลกในแง่ดีว่าแบบเออจริงๆแล้วแบบก็น่าจะปกตินะก็พี่เขาคนติดตามเยอะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็เป็นปกติเขาจะไปเจอคนได้เยอะแยะอะไรเงี้ยแต่ฉากเนี้ยเราจะเห็นอะไรบางอย่างรู้ไหมครับเราจะเห็นว่าพี่หยางของเรานั้นใช้เคสสีเขียวแล้วเอ้ยมันเป็นสีเดียวกับคนที่เขาชอบเออเขาเขารู้นี่ว่าห้าสิบแสกเนี่ยไอ้น้องมันชอบสีเขียวเออแล้วเขาก็ไปใช้เคสสีเขียว มันเห็นอยู่มันเห็นแบบแวบอยู่มันรู้ว่าหยางใช้สีเขียวอยู่ก็คือไม่ต้องแทมมี่คนหลงภูมิใจอยู่นี่อยู่ตรงนี้ อืมและจริงๆก็มารู้ว่าพอใจอ่ะก็เตือนเรื่องแทมมี่ให้กับตัวของภูมิใจฟังแล้วแต่ภูมิใจอ่ะก็คือแบบไม่สนใจเพราะคิดว่าถ้าเขาเจ้าชู้ขึ้นมาจริงๆอ่ะ เราก็ต้องทำให้เขามองเราได้แบบให้ได้อืมให้เขาหยุดเจ้าชู้แล้วมารักเราให้ได้เออเขามีความหวังเนาะเขาแบบว่าโหโลกสวยมากๆก็เลยแบบว่าตอนดูก็เฮ้ยเหนื่อยจะพูดลูกฉันมันหลงเขาหัวปักหัวปั๊มแล้วทำอะไรไม่ได้ละกลับมาที่ร้านนะครับผมอยากเขาก็อยากให้ยอดขายพุ่งถูกไหมก็เลยเหมือนกับว่าเออก็เลยไม่รู้จะเอาไอเดียอะไรดีภูมิใจก็เลยมีไอเดียเสนอว่าเอ้ยจริงๆเราควรจะไปหาประสบการณ์จากนอกร้านบ้างนะจากร้านอื่นบ้างแล้วก็เก็บเอามาใช้กับร้านเราอะไรเงี้ยอืมก็เลยหาเรื่องชวนพี่หยางไปข้างนอกพี่หยางก็ดูเหมือนจะไม่ไปหรอกแต่การชวนหยางไปด้วยเนี่ยมันเป็นการเปิดหูเปิดตาให้หยางไปเจอนู่นเจอนี่ใช่ไหมก็เลยแบบอ่ะ ดูจะไม่ไปก็ได้โดนไม้ตายของภูมิใจเข้าไปนะครับแบบว่าพี่หยางไปนะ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 พี่หยางคือแบบโอ้โหเป็นฉันฉันอ่อนละทวยแล้วฉันฉันยอมไปตั้งแต่พี่หยางแรกแหละฉันไปเลยคือแบบโอ้ยมันจะน่ารักขนาดนั้นเสียงแบบเสียงออดอ้อนมากอ่ะสรุปก็คือสองคนก็เลยพากันมาคาเฟ่นะครับผมแล้วก็จะเห็นว่า โดนหยางมองว่านี่แกเห็นแกกินเนี่ยสรุปแกไม่ได้ไปร้านมินิมาร์ทหรืออะไรเลยแกมาคาเฟ่มาทำไมอะไรอย่างเงี้ยไม่นะลูกเราเขาฉลาดเขาก็จะมีความแบบเห็นแบบว่าข้อแก้ตัวว่าก็เนี่ยพามาเห็นไหมมันจะมีซุ้มถ่ายรูปอยู่เราจะได้เอาไอเดียซุ้มถ่ายรูปเนี่ยไปใช้กับที่ร้านได้ไงไป adapt ใช้อะไรเงี้ยหรือจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็จะมีความห่วงพี่หยางเพราะเขาเห็นพี่หยางกินแต่ของไม่ดีวันนี้ก็อยากให้พี่หยางมากินของดีๆบ้างก็เลยรู้สึกเป็นห่วงว่าแบบ ไอตอนแรกก็ดูจะโกรธๆแล้วนะพอพูดเป็นห่วงปุ๊บใจฟูเลยมันฟูแล้วมันโอเคแล้วมันพอใจอยากให้พี่ทานอะไรดีๆบ้างโอ้โหตายอย่างฉันแพ้เลยโอ้โหแบบเหมือนโดนน็อกเอาท์อีกรอบอ่ะอืมแต่การทำร้านเป็นซุ้มถ่ายรูปมันแพงไงครับผมภูมิใจก็เสนอว่างั้น เอาเป็นแบบแนว ดี ไอ วาย ไหมมันก็ถูกเหมือนกันมันไม่ได้แพงอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะโอเคอะไรเงี้ยซึ่งตัวใหญ่ก็สบประมาทว่าโอ้โหแบบนี้ไปมันไม่มีใครสนใจหรอกมันไม่ผ่านหรอกสุดท้ายยกทั้งหมดทั้งบริษัทนะครับผมพนักงานสามคนเจ้านายหนึ่งนะครับผมมีแค่อย่างคนเดียวที่ไม่เห็นด้วยอืมสุดท้ายก็เลยโอเคก็ต้องตามนั้นเบิกงบไปเรียบร้อยไปทำฉากก็ไปทำเป็นเหมือนซุ้มประตูจีนคนมาถ่ายรูปที่หน้าร้านอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นคนมาถ่ายรูปจริงๆแต่คนนั้นไม่ซื้อของซึ่งจริงๆเนี่ยเราจะเห็นว่าแบบนี้จริงๆอ่ะเดี๋ยวนี้เมืองไทยมีแบบนี้เยอะแล้วก็จะมีคาเฟ่แบบนี้เยอะซึ่งเดี๋ยวนี้เขาจะบังคับก่อนเลยให้ซื้อของก่อนเลยถึงจะแบบให้ถ่ายรูปได้อะไรอย่างเงี้ยอืมไม่งั้นมันแบบบางคนก็เห็นแก่ตัวเกินไปไง ไปแล้วก็ถ่ายรูปอย่างเดียวไม่ทำอะไรไม่ซื้ออะไรและและและนอกจากนั้นภูมิใจก็ยังไปเช่าชุดมาสคอตมาแล้วก็มาเต้นหน้าร้านนะครับผมเพื่อแบบว่ามีการแจกใบปงใบปลิวแล้วก็เหมือนให้คนมาถ่ายรูปแบบนี้เพราะว่าซุ้มถ่ายรูปมันไม่ค่อย work ก็เลยต้องทำวิธีนี้นะครับผมจนหยางเลยไม่พอใจมากๆแล้วก็เหมือนกับเดือดขึ้นมาแล้วโทษว่าเนี่ยใช้เงินร้านไปเช่าชุดหรือเปล่าเนี่ยเละตุ้มเป๊ะไปหมดมันไม่เห็นทำอะไรได้เลยมีแต่คนมาถ่ายรูปแต่มันไม่ได้เงินเข้ามาในร้านอะไรเงี้ยก็เลยทะเลาะกันนะครับผมเป็นหนึ่งแมตช์ เพราะคนไม่เคยทำทำธุรกิจอะเนาะพอมันไม่เคยทำก็จะแบบมองทุกอย่างแบบสวยงามไปหมดอะไรเงี้ยจนสุดท้ายเนี่ยก็คือโมโหทะเลาะกันภูมิใจก็เล่นนอยออกไปจนพนักงานในร้านทุกคนก็เลยมาแชร์บอกว่าเอ้ยจริงๆเนี่ยภูมิใจเขาอะเอาเงินตัวเองอะเช่าชุดไม่ใช่เงินกองกลางเพราะฉะนั้นก็แล้วเขาเป็นแบบนักธุรกิจใหม่เขาเพิ่งทำกิจการเพิ่งเริ่มทำธุรกิจเขาไม่มีความรู้เยอะๆแบบนี้หรอกก็ต้องสอนเขาหน่อยต้องช่วยเขาหน่อยอย่างก็เลยรู้สึกแย่ก็เลยไปขอ ของ้อนะครับผมโดยการเอาน้ำดื่มไปให้ทานอะไรเงี้ยเออจะขอน้องนิดนึงเอาน้ำให้ปลอบใจแล้วก็ไปชมน้องว่าแบบเฮ้ยจริงๆแล้วอย่างน้อยๆอยู่ไปเต้นๆเนี่ยมันก็สร้างยอดขายหน้าร้านได้อยู่นะแบบถึงยอดจะไม่เยอะแต่มันทำ awareness ได้ไงคือมีคนรู้จักร้านมากขึ้นก็ยังดีถูกปะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่เขาชมไปแบบนั้นเพราะอะไรเพราะเขาจะชวนไปกินปังเย็นจ้ะตอนเย็นเราไปกินปังเย็นกันไหมอืมเนี่ยคือที่ชวนไปกินปังเย็นเพราะจะไปคิดแผนทำธุรกิจในร้านใช่ไหมอะไรแบบนี้ก็เลยเออเราไปกินปังเย็นก็ได้นะไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วแบบเธอภูมิใจอ่ะลูกเรามัน <coughs> ลูกเรามันน่ารักสุดๆคือมีไปเต้นหน้าร้านนะครับผมมายั่วแบบว่าพี่หยางด้วยว่าเออเป็นแมวน่ารักน่ารักอะไรอย่างงี้ให้เผื่อเพื่อจะให้พี่หยางเป็นคนให้ให้พี่หยางเขายิ้มออกมาแล้วก็ไปชมเขาบอกว่าเฮ้ยเวลาพี่ยิ้มเยอะๆแล้วอะดูดี เวลาคนไม่เวลาไม่ยิ้มคนจะกลัวนะเออก็มีความชมนะว่าเออเขายิ้มแล้วเขาดูดีเขาหล่อนะไม่ทันไรนะครับผมกำลังโชว์มาสคอตกันอยู่เต้นโชว์พี่อยู่ดีแทมมี่ก็มาร้านอีกทีนะครับผมพอมาร้านปุ๊บเนี่ยภูมิใจก็ตกใจเพราะว่าตัวเองใส่ชุดมาสคอตอยู่ก็เลยรีบไปเข้าไปเปลี่ยนชุดนะฮะก็เลยมีการได้มาพูดคุยกันอย่างก็เลยมีเวลาได้มาคุยกับแทมมี่เออซึ่งอย่างก็พูดไปตรงๆว่าเฮ้ยแบบแทมมี่ปล่อยแบบน้องไปเถอะเพราะว่าไม่อยากให้แบบว่ามายุ่งเกี่ยวกับเออคนดีๆอย่างแบบว่าน้องอะไรเงี้ย อืมเพราะว่ารู้สึกว่าภูมิใจเขาเป็นคนดีไม่อยากให้มายุ่งแทมมี่ก็เลยแบบทำไมถึงไม่อยากให้ยุ่งหรือว่าเธอยังลืมเราไม่ได้หรือจริงๆแล้วเธอชอบภูมิใจก็เลยโดนเบรกไปก่อนว่าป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 ่าเป็นเรื่องธุรกิจล้วนๆไม่มีความชอบอะไรมาเกี่ยวข้องเลย อืมจริงๆแต่แทมมี่นั้นอยากจริงจังกับภูมิใจขึ้นมาเพราะแบบว่าดูแบบแบบแทมมี่บอกว่าเพราะว่าภูมิใจดูเป็นคนง่ายๆนะครับผมไม่ซับซ้อนใส่ใจคนอื่นแล้วก็ไม่ใช่แค่รู้ว่าชอบหรือไม่ชอบอะไรแต่พยายามที่จะเข้าใจคนตรงหน้าแล้วก็ไม่สร้างความอึดอัดใจให้ด้วยโหคนเลยว่าโคตร perfect เลยในทางอารมณ์แล้วแทมมี่ก็บอกว่าแล้วเวลาหันไปข้างๆนะก็คือว่ารู้สึกว่ามีภูมิใจอยู่ข้างๆตลอดเวลาแล้วก็รู้สึกว่ามีรอยยิ้มของภูมิใจทำให้รู้สึกว่าสดชื่นตลอดเวลาด้วยทำให้เรายิ้มออกโดยไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยซึ่งระหว่างพูดไปเนี่ยก็จะเห็นว่าคุณหยาของเราเนี่ยก็คือตาหวานตาเคลิ้มโอ้ยิ้มหวานขึ้นมาเลยพอคุณหยายิ้มเคลิ้มไปอยู่นั้นเนี่ยแทมมี่ก็ shot feel ไปเลยจ้ะว่าฉันอยากจะจริงจังกับ ภูมิใจขึ้นมา และแทมมี่ก็พิสูจน์ให้เห็นว่าฉันเลิกคุยกับทุกคนหมดแล้วนะในแชทลบทิ้งหมดแล้วไม่เหลือแล้วเพราะจะจริงจังกับคนนี้คนเดียวและแทมมี่ก็ยังช่วยโปรโมทให้กับร้านด้วยก็เลยเหมือนเป็นแบบดิวดิวที่มันดูน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอตกดึกเนี่ยสองคนก็ได้ไปกินขนมปังเย็นกันเนาะเออไปกินปังเย็นกันไม่ใช่ปังชานะไปกินปังเย็นแล้วก็มีโอกาสได้คุยกันแล้วก็รู้ว่าเฮ้ยพี่หยางชอบแมวเหมือนกับเราเลย โอ้ซึ่งยิ่งไปกว่านั้นก็คือพี่หยางเนี่ยก็จำทุกเรื่องได้ในห้าสิบ fact ที่เขาเคยเล่นกันนะจำได้เกือบหมดทุกเรื่องเลยนะครับผมอาจจะจำได้หมดเลยก็ได้ภูมิใจก็เลยงงว่าเอ๊ะทำไมแบบว่าพี่หยางจำทุกอย่างได้นะจำเรื่องของเราแล้วก็พี่หยางเลยบอกอ้าวจำตอนนั้นได้ไหมห้าสิบ fact ไงที่เคยพูดไปกับตอนแบบเอ่อกับทางแทมมี่เนี่ยเขาจำได้เกือบหมดเลยบอกจะบอกก็คือหลุดโปะแล้วจ้ะ อืมเธอไม่ทันแล้วเธอหลุดโปะเรียบร้อยแล้วเขาก็เลยอ้างว่าอ๋อที่จำได้ไม่ใช่อะไรนะเพราะว่าเขาหัวไวความจำดีจ้ะ อืมหัวไวความจำดีซึ่งระหว่างกำลังหวานกันอยู่บนโต๊ะปังเย็นนั้นนะพี่แทมมี่ก็แชทมาแล้วบอกว่าอาทิตย์นี้เราไปกินข้าวกันออกไปเดินเล่นกันอะไรเงี้ยซึ่งแบบนี้เขาเรียกว่าเดทใช่ไหมแบบนี้เขาเรียกว่าเดทหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออซึ่งก็เกิดคำถามนะครับผมในตัวของภูมิใจว่านี่เรียกว่าเดทหรือเปล่านะและปัญหาคือภูมิใจอ่ะไม่เคยเดทกับใครไงก็เลยมีไอเดียผุดขึ้นมาว่าพี่หยางช่วยไปเป็น partner ซ้อมคู่เดทให้หน่อยโอ้ตายพระเจ้าฉันอยากจะเจอแบบนี้บ้างรู้สึกแบบโอ้โหซื่อๆน่ารักน่ารักมาชวนไปซ้อมเดทบ้างอะไรแบบนี้คือทั้งชีวิตเนี่ยที่เจอมาเจอแต่คนทื่อๆแล้วก็แพรวๆสุดไปเลยแล้วระหว่างชวนเดทเนี่ยเพลงมันก็จะขึ้นมานะครับเป็นเพลง เป็นไรไหมของต้าห์อู๋คือโคตรจะโคตรเพราะเพลงนี้คือเพราะมากบอกเลยนะว่าใครยังไม่ฟังไปฟังด่วนๆกับเพลงนี้นะครับผมเป็นไรไหมของต้าห์อู๋นะครับผมประกอบซีรีส์นี้แหละรักไม่รู้ภาษาช่วยปั่นยอดวิวให้กับเพลงนิดนึงนะครับผมยอดวิวตอนนี้ไม่ค่อยกระเตื้องเลยยอดวิวน้อยช่วยปั่นยอดวิวให้นิดนึงพูดเลยว่าเพลงนี้เพราะมากๆนะครับผมแล้วต้าห์อู๋ก็ร้องออกมาได้แบบโหดีมากๆ เอ็ม วี ก็สวยมากและยังได้คนแต่งเพลงคือพี่แอมอ่ะเฮ้ยเจ้าแม่วงการเพลง บี แอล อ่ะคือแบบ โหพอฟังปุ๊บรู้ทันทีเลยว่านี่คือแบบใช่สิ่งที่กำลังตามหาอยู่คือแบบเพลงมันเพราะมากจริงๆอยากให้มัน mass mass อะคืออยากให้ mass มากจริงๆนะครับกับเพลงนี้ครับเป็นไรไหมนะฮะคือเมโลดี้เพลงสวยมากและจบก็คือที่สองคนนะครับผมมาเจอกันที่เอเชียทีแล้วก็ขอนัดเดทกันแล้วก็จบแค่นั้นแหละครับผมนัดกันเดทปุ๊บก็จบคือแบบโอ้โหไม่ไหวแล้วอาทิตย์ฉันต้องรอถึงอาทิตย์หน้านู้นเลยนะเพราะอาทิตย์นี้ฉันไม่ต่างประเทศฉันไม่อยู่เออกลายว่าทุกอย่างก็จะคาราคาซังแบบนี้จนกว่าฉันจะกลับมาก็คือพี่ไม่อยู่แปดถึงสิบสองกว่าจะกลับมาอัดไล่คลิปทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่องอาจจะเจอกันวันศุกร์หน้านู้นไปเลยนะฮะแต่ดูจากตัวอย่างแล้วอาทิตย์หน้าหวานแน่ๆพูดเลยมันต้องแบบหวานแบบจุกๆหวานแบบทรงพลังอ่ะหวานแล้วมี moment เยอะๆเพราะอะไรไหมเพราะว่าเดี๋ยวพอถึงวันอาทิตย์ต้องไปเดทกับพี่แทมมี่จริงๆแล้วเนี่ยเชื่อไหมเดี๋ยวเรื่องต้องทำเป็นเหมือนกับว่าเขาเห็นภาพของตัวของหยางเนี่ยซ้อนทับอยู่ในตัวของแทมมี่ตอนที่ไปเดทเชื่อพี่สิมันต้องมามุกนี้แน่นอน อืมก็ต้องรอไปดูกันนะครับผมว่าถ้าแทมมี่มาเดทกับภูมิใจแล้วเนี่ยภูมิใจจะเห็นภาพของหยางซ้อนทับไปในตัวแทมมี่หรือเปล่าก็ต้องรอติดตามในสัปดาห์หน้าว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมแต่สัปดาห์นี้ประมาณนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับผมไปปั่นยอดวิวเพลงเป็นไรไหมด้วยนะครับโคตรเพราะเพราะจริงๆชอบมากๆความหมายดีด้วยนะครับผมชอบที่เขาใช้คำว่าเชวนสินเชวนนี่ไอนี่ครับผมมันไม่ใช่คำว่าหวอไอนี่แต่มันคือแบบว่าฉันรักเธอหมดทั้งหัวใจมันรู้สึกแบบโหคำนี้มันหรูชอบ อ่ะโอเคก็ฝากติดตามด้วยละกันส่วน recap เนี่ยของสัปดาห์หน้าเนี่ยตอนตอนตอนที่สี่เนี่ยน่าจะมาสักแบบ อาจจะมาอีกทีก็คือวันศุกร์ นู้นเลยครับผมศุกร์ที่สิบห้าอะไรเงี้ยกันยายนนะครับผมถึงอาจจะได้เจอกันนะครับเพราะว่าไม่อยู่ยาวเลยไปเที่ยวต่างประเทศฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องรอนิดนึงนะครับหวังว่าทุกคนจะเข้าใจโอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการที่ติดตามมาตลอดนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามได้สี่ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าหวังว่าจะมาหวีดด้วยกันต่อนะไปแล้วบ๊ายบาย